สวัสดีครับพบกับผม Alexer GamerTV นะครับ
ปล่อยกับฉันไหม
ตอนนี้รีบร้อนอย่างหนักเลย
แบบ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 
เผลอไม่ได้ถ่ายคลิปอีก รับพลังไป จะจบตีตัวนี้ก็ดีกว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกู
ขอเลือดหน่อยชิ
ฮะ
เลือดได้ยังอ่ะ
เลือดยังไม่ได้เมื่อกี้เพิ่งหิวให้ เอาอเล็กโดนแล้วว้ายตายตาย ไม่ stamina เราหมดอ่ะ ตาย
อุ้ยรอดได้ไงเนี่ย
โอ้โห
นี่คือบุคคลคนหนึ่งที่รอดออกมา
ยัง
รอดออกมาแต่มันก็ยังจะบุกหาเราไม่เลิกนะ
เอ้า stamina ใช้ฟรี
ฐานเราก็แตกฐานมันก็แตกใครจะชนะ ขนาดสู้กับบอทแม่เจ้าโคตรโหดเลย
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ฉันจะให้กับฉันจะอยู่ไหน
โอ้โหมันมา 3ตัวรวดเลย
ขอพรจากฟ้าก็หนึ่งได้ ขอเธอกลับมาอย่างไรไปรัก ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ฉันจะให้เธอฉันจะอยู่อย่างไร ขอพรจากฟ้าก็หนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่างไรไปรักใคร I just think it's forever and เจ็บหน้าลงหมดแล้ว ไอ้ทอย ไอ้ทอย
วันนี้ก็จะลืม intro นะคะ
ไอ้ทอยไอ้ทอย ไอ้ทอย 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 ไอ้ทอย
ก็สิ่งจุ้งแบตโซไว้กันเถอะ ไปช่วยลูกน้องดีกว่า เราก็ตรงนี้แหละ
เอ้าอาชีจะถอยทำไม สู้ได้นะ2ตัวเนี่ย
ไป ลูกน้องมาละ
เลื่อนไหม
เลือด
อย่างนี้มันต้องโดนโจมตี
<laughs> แล้วไงอ่ะไรประโยชน์
อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าแปลงร่างเลยเสียที่ออฟฟิศ
stamina หมด
โอ้ยแบบนี้นี่นานจริงๆ
ฟ้าตกเตือนเธอไหม ฉันจะบอกว่าไปที่เธอไม่ ต้องกังวลไปกัน ดอกไม้ของเธอและฉัน ไม่มีวันจะเลือกเธอไปกัน แต่แล้วเวลาของเรารักของเราก็จางหายแต่เป็นแค่ความฝันที่เธอ
ฮะ
ฟังเพลงกันไหม
เฮ้ย จีจี2549
ตาย
ฮึบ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 
โอ้ดูมันตามคนเดียวเลย
ออกไกลๆอยู่นี้ เพลงก่อนไหม
มาเราดูดมาให้แล้ว
อ๋อสิ่งที่ยอมบอกแบบแบบแกแก
มัว เอาดูดไม่ถึงเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน3 รุม 1จัดครับจัดครับจัด จัดเลยใช่ใช่ใช่ อย่าวิ่งอยากครับป้อม ยามเช้าตื่นอยากรักเธอเบาๆทั้งที่ที่เธอไม่รู้ ฟ้ากลางวันด้วยกันดอกไม้ยังเธอกับฉัน แค่มีเงานั้นมีความสุขเหลือเกินแล้วเวลาของเราและรักของเราก็จางหายแต่เป็นแค่ความทรงจำในที่ที่เราสะกดไว้ ฟ้ากลางวันกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้นไม่มีเธอกับฉันจะยากกันมาแค่ได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ใจจะให้กันฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เมื่อใจจะให้กันฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับ
เอาเลยไม่ต้องไปฟาร์มแล้วโอเคปล่อยให้ฐานระเบิด ชี้ปล่อยเลยปล่อยให้ฐานมันระเบิดไปเลย
มาอย่าให้ไปรักใคร
ไม่ มา
ระเบิดแล้วไม่ต้องไปนั่นหรอก
อ้อ
สมน้ำหน้า
มา มาทุกคน
ทุกนาทีมันแบบเป็นวินาทีมันหนึ่งในล้านยังมีขอเพียงแค่ตาเดียวมันเปลี่ยนเป็นตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น
ทุกคน ดูนี่ซะก่อน มา ลอง อัดทีเดียว มา จะเรียบร้อยไหม หยุดไว้ไหม ไม่ได้หยุดไม่ทัน Just สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด